เอาล่ะต่อไปต่อนะคุณผู้ชมจำวง B5 ได้ไหมเขาก็จะมีสมาชิกก็คือมีเค้กมีโตมีเบนมีคิวมีมาเรียมเราจะบอกข่าวดีก็คือพวกเขาจะมีการมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งก็คือน้องเค้กอะค่ะหนึ่งในสมาชิกเนี่ยเขาก็กำลังทำร้านเค้กอยู่เนาะก็เอาเค้กมาสวัสดีเราแล้วก็เลยบอกเราเรื่องข่าวดีนี้ด้วย
อดีตสมาชิก B5 เค้กอุทัยปุญญมันบุกมาสวัสดีปีใหม่ทีมงานรายการ Nine Entertain โดยนำเค้กฝีมือตัวเองมาให้ได้ลองลิ้มชิมรสกันด้วยค่ะ โดยหนุ่มเค้กบอกว่าเค้กนี้พิเศษตรงที่ทำเองทุกขั้นตอน จากสูตรที่ค้นคว้ามากว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก พร้อมเตรียมขยายสาขาจากพัทยาต่อยอดธุรกิจเร็วๆนี้ค่ะ
มีวางแผนจะขยายธุรกิจอาจจะเป็นไม่ใช่ขยายสาขาแต่เป็นแตกลายอื่นมา อาจจะเป็นเลือกเอา Product ที่ขายดีมาแล้วทำเป็นบูธเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น kiosk หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าทุกวันนี้เราก็ทำส่งโรงแรมส่งซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย ถ้าเกิดมันขยายตัวก็อาจจะตั้งเป็นโรงงานขึ้นมา
หนุ่มเค้กมาทั้งทีเลยได้อัปเดตเรื่องคอนเสิร์ตรวมตัวของสมาชิก B5 ในคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ที่เราจะได้เห็นเค้กโตเบนคิวและมาเรียมกับการรวมตัวกันอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้แต่ละคนกำลังเคลียร์คิวมาเตรียมคอนเสิร์ตครั้งสำคัญแล้วล่ะค่ะ
ก็ก็ต้องต้องเอาให้ได้ครับ <laughs> ต้องเคลียร์ให้ได้
แอบเมาส์ไหมใครคิวยากสุดที่คุยคุย
โตครับ <laughs> โตคิวยากเบนก็คิวยากครับ
แล้วไปแซะมาได้ยัง
ก็ก็ต้องเหนียวกันน่าดูครับ ทั้งเหนียวทั้งหน่วงนะฮะ <laughs> ครับผม
จะจะจะเกิดขึ้นแน่ๆไหมครับปีหน้า
คือในใจผมผมผมคิดว่าคงเกิดขึ้นแน่ แต่ว่าเอ่อมันต้องดูสถานการณ์อย่างเช่น อย่างเนี้ยน้ำท่วมมาเงี้ยเราก็ช่วยอะไรไม่ได้ใช่ไหมฮะมันก็ต้องเลื่อนไปอะไรเงี้ยครับ
ส่วน B5 จะกลับมาขึ้นเวทีเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนเพลงเมื่อไหร่ รออัปเดตได้ที่ Nine Entertain ค่ะ
อืม